บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากจิรวัฒน์ อนันต์โรจน์วงศ์เหรียญทองโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศสาขาคณิตศาสตร์ประจำปี 2555 ในการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการวิชาคณิตศาสตร์คืออีกหนึ่งความถนัดของเด็กไทย และการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการครั้งนี้เยาวชนไทยก็สามารถคว้าเหรียญรางวัลมาอีกครั้ง
ก่อนอื่นก็คือผมก็ ตอนสมัยประถมเนี่ยครับก็คือโรงเรียนนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็เห็นว่าผมมีความชอบทางด้านตัวเลข แล้วก็เรื่องรูปแบบต่างๆอะครับก็เลยโรงเรียนก็เลยส่งผมเข้าแข่งขันสสวทระดับประถมอะครับแล้วก็ผมก็ได้เหรียญทองมาในตอนประถมต้นนะครับซึ่งนั่นก็เป็นจุดที่ทำให้ผมเริ่มเข้าสู่วงการโอลิมปิกวิชาการครับแล้วก็ยิ่งพอผมเข้ามาได้ศึกษาถึงคณิตศาสตร์ก็พบว่ามันไม่ใช่เป็นแค่วิชาที่น่าเบื่อหรือว่า เป็นวิชาที่มีแต่ตัวเลขที่อะไรก็ไม่รู้อะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันประกอบไปด้วยความสวยงามมากมายครับที่กำลังรอการค้นหาของเราอยู่ครับ
ความพยายามนำมาสู่ความสำเร็จ จิรวัฒน์ อนันต์โรจน์วงศ์คืออีกหนึ่งนักเรียนไทยที่สามารถคว้ารางวัลเหรียญทองโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศสาขาคณิตศาสตร์ประจำปี 2555 ณ เมืองมาเดลพลาตาประเทศอาร์เจนตินา
แน่นอนครับรู้สึกดีใจครับ ก็คือดีใจว่าเราได้เหรียญทองแล้วอย่างนี้ครับแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจด้วยครับว่าอย่างน้อยแบบเช่นทางบ้านหรือทางโรงเรียนนะครับที่คอยสนับสนุนเรามาตลอดก็จะได้เหมือนกับดีใจกับเราไปด้วยว่าเราก็สร้างชื่อเสียงให้เขาแบบนี้ครับ
ไทยเบฟขอบันทึกจิรวัฒน์ อนันต์โรจน์วงศ์เหรียญทองโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศสาขาคณิตศาสตร์ประจำปี 2555 เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน